ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า พลอย เราเองพลอยนะคะ ก็อาจจะเป็นชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อเพื่อนเราที่โรงเรียนนะ ก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ในเซิร์ฟนี้เข้ามาก็ตกใจเหมือนกัน อ๋อมีงานแต่งงาน เขาน่าจะเล่นพ่อแม่ลูกกันใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น แล้วก็เล่นแบบเจ้าสาวมาแล้ว ตื้อตื้ออย่างเงี้ย ห้องนี้เราจองแล้วนะ เราจองแต่แรกที่มาเล่นเลย นี่ช่องห้องนี้ ไม่ใช่ช่องสิ อุ๊ย นี่มันที่ระบายออกไป อุ๊ย sorry โทษ sorry โทษ sorry โทษ sorry อืม ขอโทษจ้า อุ๊ย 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 ย่า อุ๊ย อ้าว ทำไมทำงั้นอ่ะ อุ๊ย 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 จะจีบกันแล้วเหรอ ก็ Minecraft เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจีบกันได้ด้วยเหรอ อันนี้คือแค่มาเล่นเฉยๆนะ แล้วอาจจะไปเล่นรถไฟนี้กันดีกว่านะคะทุกคน อืม ในที่สุด รถไฟมันก็ไม่อยู่แล้ว ไม่นะ อืม มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ อะไรโดนเด้งออกมากเนี่ย ส่วนมากในเซิร์ฟมันก็จะไม่ค่อยมีอะไร งั้นเรามาอ่าน ไม่อ่านกดเล่นสระน้ำดีกว่า วิยาตุ้มเมงพี่เต้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ พี่เต้ สรุปจะให้ไอซ์โหลด Minecraft ให้เปล่า เดี๋ยวค่อยโอเค ก็พี่เต้เขาอยากเล่น Minecraft นะคะ ก็จะโหลดให้เอง <coughs> ต้องขอไปนะที่ไอใส่ <coughs> เอาคลิปนี้มาไม่เต็มร้อย คลิปนี้ประมาณ เก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ วันนี้เสียงเราอาจจะดูตลกนิดนึง ไม่น่าหรอก ก็ความฝันเราก็ทุกคนจะอาจจะรู้นะคะ ผู้หญิงส่วนมากก็ไม่ค่อยติดเกมหรอก แต่เราคือแบบเราอยากเป็นนักแคสเกมไง อืม จบนะคะ คือเราอยากเป็นนักแคสเกมดังๆเหมือนคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์ แล้วก็สกิททีวีนะคะ หรือ หรือไม่ก็คุณแป้งสติบิง อ่า พูดไปเรื่อยจนเขาปิดเซิร์ฟเลย ทุกคนก็คงรู้แล้วนะคะว่าทำไมผู้หญิงส่วนมากนี้ เด็กๆ ผู้หญิงส่วนมาก <coughs> จะพูดอะไรพูดซ้ำอยู่เนี่ยแหละ ส่วนมากก็ผู้หญิงมห้ามหกเขาก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องเกมแล้วใช่ไหม อืม แต่ผู้ชายก็ไม่ค่อยหรอก แต่ส่วนมากปห้าปหกนี่จะสนเรื่องเกมมากเลยก็ ยิ่งเกม Overwatch ยิ่งดังอยู่ยิ่งอยากเล่นนะทุกคน อืม Overwatch เนี่ย อืม ไอ ต่างประเทศไทยในไทยต่างประเทศอะไรเขาเล่นกันหมดอะเราก็อยากเล่นบ้างนะเฮ้ย ผู้ผลิตเกมคะช่วยเปิดในโทรศัพท์ให้เล่นหน่อยได้ไหมคะ คืออยากเล่นมากๆจริงๆค่ะ โอ้ย มันก็เข้ายากนาน อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว อะไรตามก้อนหินมันมา เพื่อที่จะไปสู่สวงสวรรค์ใช่ไหม อยากไปสวรรค์ อยากไปสวรรค์ โอ้ยโอ้ย ตื้อสามนาทีกว่าแล้ว จะสี่แล้วมั้งเนี่ย จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บอ๋ออ๋ออ๋อ เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูกล้องคลิปสามร้อยหกสิบองศาเข้าไปเอาของ เริ่มเลยแล้วต่อสู้กัน อ้าว พี วี พี ใช่ไหม ฮะฮะ เนี่ยอ้าว เนี่ยไอ้ อืม ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อืม อืม ไม่มีของเลยสักอย่าง โอ้ขี้งกกันนี่หว่าเออ ไหนอะของ ไหนของ อุ้ยแอดแอดแอดทุกคนช่วยด้วยโดนแอดตามล่า ช่วยด้วยทุกคน Come me please นี่นี่นี่ โอเค จบคลิปกันก็ได้ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เราด้วยค่ะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะกดแชร์เพื่อไปดูกันก็กดได้เลยนะคะ ที่อามามา อ้อ Oh my god ขอไปตี อ่ะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย